เจ็ดสิบแปดครับ
อ่ะเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบแปดน้องยุ้ย อ่ะขอให้โชคดีครับน้องยุ้ยครับหนึ่งสองสามไปครับน้องยุ้ย นี่ บังไฟเก่งตะเกานะแต่กี้กับเขาละ ในโจกโลกแถวนี้ครับผู้ใดที่เหนือกว่าน้องยุ้ยบ่มีนะครับ แต่ผมอยู่สุรินทร์ผมก็ได้มาเอาครับบังไฟอยู่ทางพี่เรื่องหนองบัวลำพู ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเกือบตายนะครับ
รุ่นรองนะครับพี่น้องครับโชคไพลินนะครับเจ็ดสิบเจ็ดห้านะครับ
อยากเห็นมันจริงใจมันแท้วะ เบื้องแล้วบ่ไหวดอกของขุนเมียงามบวกพรเมียสวยครับ ดูแลหลักครับหลัก หลักลากคนมากครับสายยงจะขาดเด้อ เบาได้ครับน้องยุ้ย แต่ก็เป็นมือกับจริงๆคือแต่ลำทูบังเด้อพอเอ้ยอย่าเข้าหัวแล้วเป็นตัวพลิกวนพลิกวนนะครับน้องยุ้ยบังนี่ถ้าไปได้สูง มาครับบังต่อไป
โชคไพลินนะครับ